ไบโอไลท์ไม่ใช่ยา แต่เป็นปาฏิหาริย์ในกระปุก ครับวันนี้ผมก็มาที่ watladwraw นะครับ มากราบนมัสการหลวงตาจำหลัดท่านเจ้าอาวาสวัดลาดพร้าวซึ่งผมเคารพนับถือท่านมาช้านานเมื่อก่อนท่านเดินเหินคล่องแคล่วครับ ต่อมาก็ใช้ไม้เท้าบ้าง แต่ตอนนี้อะไรก็เอาไม่อยู่ครับ นั่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ครับตอนนี้นะครับ ผมจะให้ ขอความกรุณาหลวงพี่ช่วยวัดน้ำตาลหลวงตาว่าตอนนี้เท่าไหร่ และเดี๋ยวพอวัดรู้ผลแล้ว ผมจะให้หลวงตาฉันไบโอไลท์สามเม็ดและอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าน้ำตาลของหลวงตาจะเหลือเท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> น้อยๆฮะสี่ร้อยห้าสิบสองคุณพระช่วย นี่ครับ สามแคปซูลเลย ไลท์ไปฉันไบโอไลท์ไปสามเม็ด นี่นะครับ เมื่อกี้ก่อนวัดนะครับวัดตอนแรก สี่ร้อยห้าสิบสอง หลังจากฉันไบโอไลท์ไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้ลดเหลือ สี่ร้อยสิบเก้า แล้วครับแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับฉันไปแค่สามเม็ดเท่านั้นเองครับ ครึ่งชั่วโมงเองหลวงตาบอกปาฏิหาริย์ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะหลวงตาก็บอกปาฏิหาริย์นะ
ไม่ได้เตรียมกันเลย
ไม่ได้เตรียมเลยนะครับจาก สี่ร้อยห้าสิบสอง หลวงตาเห็นเหลือ สี่ร้อยสิบเก้า หลวงตาบอกมันปาฏิหาริย์
ตกใจ
สุขภาพดีทำได้ ถ้าให้ไบโอไลท์ช่วยดูแลคุณ